เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเรายังมี writing ต่อนะคะ แต่ว่าอย่าพึ่งนะคะ ขอข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งนะคะ which which point about the resources that will be highly valued in space is implicit in passage one and explicit in passage two? เขาถามนะคะว่า resource ไหนนะทรัพยากรไหนนะคะที่ที่จะถูกให้ค่ามากๆ ถูกต้องไหมคะ ที่จะมีค่ามากเลยนะ ซึ่งซึ่งมันทำไมคะ implicit คืออะไรทุกคน implicit คือการบอกเป็นนัยถูกต้องไหมคะ เป็นนัยนะ ก็คือไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ มันถูกกล่าวถึงแบบไม่ได้ชัดเจนนะคะ ในใน passage หนึ่งแต่ว่าถูกกล่าวถึงอย่างชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะ ตรงๆนะคะ ใน passage สองเนาะ choice ไหนเอ่ยทุกคน choice A บอกว่า they may be different resources from those that are available on earth อาจจะมีทรัพยากรนะคะที่ที่มันต่างจากบนโลกถูกต้องไหมเอ่ยที่มีค่านะคะ ทรัพยากรอื่น ๆ ที่มีค่าที่ไม่ได้มีบนโลกถูกต้องไหมคะ B boy บอกว่า they will be valuable only if they can be harvested harvested cheaply มันจะมี resource นะคะ ทรัพยากรนี้จะมีค่าก็ต่อเมื่อมันมันทำไมคะ มันถูก harvest cheaply harvest คือการเก็บเกี่ยวถูกต้องไหมคะ มันถูกเก็บอะทุกคน มันถูกเก็บเกี่ยวอย่างแบบถูกๆนะคะ ก็คือต้นทุนถูกนั่นเอง ของจะมีค่าก็ต่อเมื่อต้นทุนถูกหรือเปล่าคะ B boy หรือว่าจะเป็น C cat คะทุกคน They are likely to be primarily precious metal and rare earth element resource พวกนี้จะ จะมีค่านะคะ แล้วก็หายากใช่ไหมคะ บนโลกถูกต้องไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็น D dog คะ They may increase in value as those same resources become rare on earth มันจะมีค่ามากขึ้นนะคะ ทรัพยากรเหล่านี้จะมีค่ามากขึ้น เพราะว่ามันหายากถูกต้องไหมคะ บนโลก become rare on earth rare ก็คือหายากนั่นเอง อ่ะ ตัด choice ไหนก่อนคะทุกคน ตัด choice ไหนก่อนอะ precious metal กับ rare earth element เนี่ย เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามัน highly value ว่ามันมีค่ามากๆ ถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะใน passage ไหนเนี่ยเขาก็พูดถึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice นี้ผิด choice แรกเลยนะคะ อะไรเอ่ยอีกทุกคนที่เขาไม่ได้พูดถึงคะ การต้นทุนถูกต้องไหมคะ การเก็บเกี่ยว การหา การขุดเจาะ การทำ mining ถูกต้องไหมเอ่ย เขาไม่ได้พูดถึงใช่ไหมคะ ว่ามันจะมีค่าก็ต่อเมื่อต้นทุนถูกถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผิดนะคะทุกคน เหลือ A กับ D dog แล้วค่ะ different resources are valuable on earth มันเป็นทรัพยากรที่ต่างจากที่จากทรัพยากรที่มีค่าบนโลกนะคะ เป็นทรัพยากรใหม่ๆนะที่เราที่เราอาจจะแบบไม่เคยรู้จักหรือว่าแบบอยู่บนโลกก็แบบไม่ได้ให้ค่ามันถูกไหมคะ หรือว่ามันจะมีค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเมื่อมันเมื่อทรัพยากรเหล่านี้หายากบนโลกค่ะ ประเด็นคือใน passage หนึ่งเนี่ยมันมันไม่ได้พูดถึงชัดเจนนะทุกคน แต่ใน passage สองมันพูดถึงชัดเจน choice ไหนคะ choice A ใช่ไหมเอ่ยทุกคน เพราะว่าใน passage หนึ่งเนี่ยมันมันไม่ได้พูดถึงอะไรคะทุกคน เขาไม่ได้พูดถึง ไม่ได้พูดถึงทรัพยากรอื่นๆเลยถูกต้องไหมคะ พูดถึงแต่เนี่ยทุกคนของมีค่าทั้งนั้นเลย precious metal rare earth element แล้วก็พูดถึงน้ำใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่า passage สองเนี่ยเขาพูดถึงใช่ไหมคะว่ามันทำไมเอ่ยทุกคน ว่ามันอาจจะมีของที่ที่บนโลกเนี้ยไม่สามารถกำหนดค่าได้ถูกต้องไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะ อยู่ตรงไหนนะ นี่ไงคะทุกคน valuable in orbit and beyond may be very different to those we prize on earth เป็นของที่เราที่เราไม่ได้อาจจะให้ค่าต่างกันใช่ไหมคะบนโลกนะ หรือเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าค่ามันมีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ก็เลยชัดเจนนะคะทุกคน คำตอบของข้อ ห้าสิบสอง ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ they may be different resources from those that are valuable on earth นั่นเองค่ะ ตรงนี้คำว่า implicit กับ explicit เจอบ่อยนะคะทุกคน implicit imply นะ imply คือการบอกอ้อมๆเนาะ implicit ก็คือบอกนั่นแหละทุกคนเป็นในอะทุกคนอ้อมๆ explicit x ทุกคนจำไว้ extrovert x คือการแบบบอกแบบชัดเจนเลยนะคะ ตรงๆ บอกแบบไม่อ้อมค้อมนะคะ เจอบ่อยนะทุกคนสองคำนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ ห้าสิบสอง นะคะคำตอบคือ A N ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะอ่ะ มากินกัน มากินกัน มากินด้วยกันแล้ว